แต่นะครับเปิดมาเนี่ยมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับก็คือเพชรบ้านไร่ก็ทำเกมเปิดเกมก่อนเดินขู่เลยนะครับเดินขู่เดินออกนะครับแต่ทางด้านบันลือโลกก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับในไฟนั้นสวนกลับทุกอย่างทอนคืนทุกดอกนะครับเล่นได้ว่าเพชรบ้านไร่เนี่ยมีอาการร่วงให้เห็นจนถึงขั้นโดนนับนะครับผมอย่างช็อตนี้นะครับในการเปิดเป้าเคาะคางก็ดีหรือว่าจะจิ้มท้องก็ได้บันลือโลกก็ล่อซะเลยนะครับย้ายลำไส้ให้เพชรบ้านไร่สักนิดนึงนะฮะก่อนที่จะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ถูกนับเหมือนกันนะครับเป็นช็อตที่ โดนจ้วงท้องนั่นแหละนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยช็อตที่ ถูกนับ ที เค โอ ไปนะครับคือช็อตเนี้ยทางด้านเพชรบ้านไร่พร้อมที่จะสวนแล้วล่ะแต่ ด้วยจังหวะนะครับด้วยสติที่ทางด้านบันลือโลกน่าจะมีมากกว่านะครับเพราะว่าจังหวะนี้มันเป็นจังหวะปิดเกมแล้วแหละเพชรบ้านไร่ง้างไปปุ๊บบันลือโลก เกี่ยวแขนปุ๊บแล้วก็ล็อกเลยครับตบแขนลงปุ๊บแล้วก็กดด้วยหมัดซ้ายเลยนะครับเรียกได้ว่าหมัดซ้ายหมัดเนี้ยง้างมาจากสกลนครเลยนะครับหวดเข้ากกหูนะครับเข้าปลายคางไหลปึ๊ดๆหลับไปเลยนะครับถูกจับ ที เค โอ ไปในยกนี้นะครับเป็นอีกยกหนึ่งนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งเป็นอีกไฟต์หนึ่งสำหรับบันลือโลกที่ยังทำฟอร์มได้ดีนะครับเก็บที่